เธอคงจะโมโหให้ฉันกินทีฉันกินทีอะไรประมาณนี้นะคะสมมติ งั้นเราก็จะจบก่อนนะคะจะตั้งใจให้อาหารปลาดีกว่าเดี๋ยวเขาจะ เข้ามากินได้นะคะเพราะปลาเรามันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวให้มุมนี้เราก็จะไปนู่น ขณะนี้มันอาจจะสายนิดนึงนะคะเพราะ เข้ามากินได้นะคะเพราะปลาเรามันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวให้มุมนี้เราก็จะไปนู่น ขณะนี้มันอาจจะสายนิดนึงนะคะเพราะ โอเคนะคะ นู่นออกซิเจนของเธอเพราะเด็กต้องเรียนพิเศษอะไรต่ออีกแปะไข่ขวดเยอะแยะ นู่นพวกเธอก็จะตามจำเป็นจะต้อง รอนะคะรอนะคะพวกคุณเดี๋ยวให้ได้สักคลิปก่อนแล้วจะ ทีนี้ต้องเดินนะคะเดินเป็นจุดนะคะ ขออนุญาตช่วงคือ เงยหน้าขึ้นแล้วพบแสงแดดนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูการบรรยากาศ อะไรนะขยาย เม็ดอะไร ขาแล้วก็จะติดสักหน่อยนึง นี่ สาเหตุทำไมเราต้องให้ นะเพราะเด็กต้องเรียนพิเศษอะไรต่ออีกแปะไข่ขวดเยอะแยะ นู่นพวกเธอก็จะตายคลิปนี้เอาดูคุณวนไปวนมา วนไปวนมา สนุกสนานไม่ใช่สนุกสนาน คุณแม่นะคะสนุกสนานแต่เรามา เสร็จแล้วเราจะให้ใหม่นะคะเดี๋ยวไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้แค่ ให้ เขาจะถ่ายคลิป เราจำเป็นต้องให้เองนะคะอาหารปลาเราไม่สามารถจะ หากไม่จำเป็นนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยว ขาเราก็จะติดสักหน่อยนึง นี่ สาเหตุทำไมเราต้องให้ น้ำเมินพวกเธอ เดี๋ยวมือจะสั่นเดี๋ยวผู้ชมเขา นี่เราจะไปเรื่อยๆ พูดไม่ชัดนะคะเพราะใส่แมส ให้อาหารแล้วก็จะให้ไม่ใช่ ให้ซ้ายทีขวาทีเขาเรียกว่ากระจายไปนะคะเพื่อให้ปลาจะได้กิน ทำเรามา เสร็จแล้วเราจะให้ใหม่นะคะเดี๋ยวไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้แค่ ให้ เขาจะถ่ายคลิป ที่ต้องถ่ายเพราะในวันนี้ เท่าไหร่นะ5 โมงแล้ว เดี๋ยวจะไปรับเด็ก วิธีให้อาหารปลา ของเราไปต่อนะคะ นี่เราจะกลับมาให้ฝั่งใกล้ๆบ้าน นะคะ เธอคงจะโมโหให้ฉันกินทีฉันกินทีอะไรประมาณนี้นะคะสมมติ งั้นเราก็จะจบก่อนนะคะจะตั้งใจให้อาหารปลาดีกว่าเดี๋ยวเขาจะมุกนะคะเกษตรกร โอเคไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับที่เข้ารับชมคลิปนะคะ เข้ามากินได้นะคะเพราะปลาเรามันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวให้มุมนี้เราก็จะไปนู่น ขณะนี้มันอาจจะสายนิดนึงนะคะเพราะว่า ก่อน เป็นไงคะมีตัวโตแล้วก็มีนะคะ แล้วก็ถอยหลังแบบนี้ดีกว่านี่ บรรยากาศ เมื่อวานเราก็ปูนขาวไปแล้วฆ่าเชื้อไปแล้ว ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect นะคะ ขออนุญาตลาก่อนนะคะก่อน เป็นไงคะมีตัวโตแล้วก็มีนะคะ แล้วก็ถอยหลังแบบนี้ดีกว่านี่ บรรยากาศ เข้ามากินได้นะคะเพราะปลาเรามันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวให้มุมนี้เราก็จะไปนู่น ขณะนี้มันอาจจะสายนิดนึงนะคะเพราะว่า เราจำเป็นต้องให้เองนะคะอาหารปลาเราไม่สามารถจะ หากไม่จำเป็นนะคะ มาค่ะทุกคนบายสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะทุกคน ที่เข้าชมคลิปให้อาหารแล้วก็จะให้ไม่ใช่ ให้ซ้ายทีขวาทีเขาเรียกว่ากระจายไปนะคะเพื่อให้ปลาจะได้กิน เมื่อวานเราก็ปูนขาวไปแล้วฆ่าเชื้อไปแล้ว ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect นะคะ ขออนุญาตลาก่อนนะคะเกษตรกร โอเคไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับที่เข้ารับชมคลิปนะคะ คลิปให้อาหารปลานะคะวันนี้จะลงก็ลงไม่ได้ค่ะยังติดใจอยู่ <laughs> บ๊ายบายปลาก็รอไปคลิปให้อาหารปลานะคะวันนี้จะลงก็ลงไม่ได้ค่ะยังติดใจอยู่ <laughs> บ๊ายบายปลาก็รอไป เข้ามากินได้นะคะเพราะปลาเรามันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวให้มุมนี้เราก็จะไปนู่น ขณะนี้มันอาจจะสายนิดนึงนะคะเพราะว่า อะไรนะขยาย เม็ดจำเป็นจะต้อง รอนะคะรอนะคะพวกคุณเดี๋ยวให้ได้สักคลิปก่อนแล้วจะ ทีนี้ต้องเดินนะคะเดินเป็นจุดนะคะ ขออนุญาต โอเคนะคะ โอ้ยออกซิเจนของเธอเรามา เสร็จแล้วเราจะให้ใหม่นะคะเดี๋ยวไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้แค่ ให้ เขาจะถ่ายคลิป เมื่อวานเราก็ปูนขาวไปแล้วฆ่าเชื้อไปแล้ว ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect นะคะ ขออนุญาตลาก่อนนะคะ สวัสดี5 โมงเย็นจ้า กระจายแม่ร่วง <laughs> ร่วง นี่มือเราก็ไม่ว่างเราก็เลยจำเป็นต้องก้มๆเงยๆเราไม่มีขาตั้งนะคะ เรายังไม่ได้ลงทุนนะคะ ขอหาเงินให้อาหารแล้วก็จะให้ไม่ใช่ ให้ซ้ายทีขวาทีเขาเรียกว่ากระจายไปนะคะเพื่อให้ปลาจะได้กิน วิธีให้อาหารปลา ของเราไปต่อนะคะ นี่เราจะกลับมาให้ฝั่งใกล้ๆบ้าน นะคะ สวัสดี5 โมงเย็นจ้า กระจายแม่ร่วง <laughs> ร่วง บายสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะทุกคน ที่เข้าชมคลิปจำเป็นจะต้อง รอนะคะรอนะคะพวกคุณเดี๋ยวให้ได้สักคลิปก่อนแล้วจะ ทีนี้ต้องเดินนะคะเดินเป็นจุดนะคะ ขออนุญาตจำเป็นจะต้อง รอนะคะรอนะคะพวกคุณเดี๋ยวให้ได้สักคลิปก่อนแล้วจะ ทีนี้ต้องเดินนะคะเดินเป็นจุดนะคะ ขออนุญาตเพราะเด็กต้องเรียนพิเศษอะไรต่ออีกแปะไขขวดเยอะแยะ นู่นพวกเธอก็จะตามช่วงคือ เงยหน้าขึ้นแล้วพบแสงแดดนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูกันบรรยากาศโหก่อน อย่าเพิ่งโอ้หิวนะทุกคนรอแม่ก่อน แม่ขอคลิปหน่อยเสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายเพราะเด็กต้องเรียนพิเศษอะไรต่ออีกแปะไขขวดเยอะแยะ นู่นพวกเธอก็จะตามก่อน เป็นไงคะมีตัวโตแล้วก็มีนะคะ แล้วก็ถอยหลังแบบนี้ดีกว่านี่ บรรยากาศก่อนนะคะแป๊บหนึ่งให้แม่ได้คลิปก่อน เดี๋ยวจะให้ใหม่นะคะโอเคค่ะบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปให้อาหารปลานะคะวันนี้จะลงก็ลงไม่ได้ค่ะยังติดใจอยู่ <laughs> บายบายปลาก็รอไป โอเคนะคะ โอ้ยออกซิเจนของเธอ เราจำเป็นต้องให้เองนะคะอาหารปลาเราไม่สามารถจะ หากไม่จำเป็นนะคะ มาค่ะทุกคน เมื่อวานเราก็ปูนขาวไปแล้วฆ่าเชื้อไปแล้ว ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect นะคะ ขออนุญาตลาก่อนนะคะ น้องปลา กินอาหารนะคะ กินอาหารกันแล้วก็จะนั่งยองๆแบบนี้ก็ได้ จะนั่งนานเมินพวกเธอ เดี๋ยวมือจะสั่นเดี๋ยวผู้ชมเขา เราจะไปเรื่อยๆ พูดไม่ชัดนะคะเพราะใส่แมส เมินพวกเธอ เดี๋ยวมือจะสั่นเดี๋ยวผู้ชมเขา เราจะไปเรื่อยๆ พูดไม่ชัดนะคะเพราะใส่แมส คลิปให้อาหารปลานะคะวันนี้จะลงก็ลงไม่ได้ค่ะยังติดใจอยู่ บายบายปลาก็รอไปจำเป็นจะต้อง รอนะคะรอนะคะพวกคุณเดี๋ยวให้ได้สักคลิปก่อนแล้วจะ ทีนี้ต้องเดินนะคะเดินเป็นจุดนะคะ ขออนุญาตนะคะเกษตรกร โอเคไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับที่เข้ารับชมคลิปนะคะ เกษตรกร โอเคไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับที่เข้ารับชมคลิปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปต่อนะคะ เข้ามากินได้นะคะเพราะปลาเรามันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวให้มุมนี้เราก็จะไปนู่น ขณะนี้มันอาจจะสายนิดนึงนะคะเพราะว่า อาหารปลานะคะ เดี๋ยวปลาจะท้องแตกอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้เป็นจริงเป็นจังนะคะขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเพราะว่าไม่มีมือ